สุนีเธอมีฐานะทางบ้านยากจน พ่อกับแม่ของเธอก็เลยส่งเธอมาอยู่กับลุงป้า ที่กรุงเทพ เพราะสุนีจะได้เรียนต่อ ลำพังพ่อกับแม่ไม่มีปัญญาที่จะส่งเสียหรอก แต่ลุงกับป้าของสุนีนั้น ท่านฐานะดี สุนีก็เลยยอมลงมากรุงเทพ ลุงกับป้าของสุนีนั้น ท่านไม่มีลูกด้วยกันหรอกค่ะ เพราะลุงเขยของสุนีนั้นเป็นหมัน ส่วนป้า พี่สาวของแม่ ท่านเองก็อายุมากแล้ว สุนีมาอยู่ด้วย ท่านเองก็ดีใจเหมือนกัน ท่านไม่มีลูก ท่านก็รักหลานนั่นแหละ เมื่อสุนีลงมาอยู่กรุงเทพแล้ว สุนีบอกกับพ่อแม่ว่า ถ้าสุนีเรียนจบ สุนีจะหางานทำ แล้วก็ส่งเงินให้พ่อกับแม่ สุนีเป็นเด็กกตัญญูว่านอนสอนง่าย ลุงกับป้าก็เลยรัก แต่สุนีมองเห็นสายตาของลุงแปลกๆ เมื่อมองสุนี เหมือนกับว่า ท่านคิดอะไรบางอย่าง แต่สุนีอาจจะคิดมากไปก็ได้ คงไม่มีอะไรหรอก ส่วนป้านั้น ก็ไม่ได้สังเกต สุนีไม่ได้บอกกับป้า เพราะว่าเธอคิดว่าเธออาจจะคิดไปเองก็ได้ วันนั้น ขณะที่สุนีเลิกเรียนกลับมาแล้ว ป้าออกไปซื้อของ เพื่อจะมาทำกับข้าวในตอนเย็น ลุงอยู่บ้านคนเดียว เมื่อลุงเห็นสุนีเดินเข้าบ้านมา ลุงก็เรียกสุนีไปพบ นี่แม่สุ มานี่หน่อยสิ ค่ะคุณลุง สุนีเดินเข้าไปหาลุง คุณลุงมีอะไรเหรอคะ เดี๋ยว ขอน้ำเย็นๆไหมลุงหน่อยสิ วันนี้ปวดเมื่อยไปทั้งตัว ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวเก็บกระเป๋าแล้วก็มานวดให้ลุงหน่อยนะ สุนีนั้น พ่อแม่บอกสอนไว้ว่า อยู่บ้านท่านอย่านั่งดูดาย สุนีก็เลยรับปากลุง ค่ะคุณลุง ทั้งๆที่สุนีเรียนมาทั้งวันแล้ว ก็อยากจะพักผ่อนบ้าง แต่เมื่อเจ้าของบ้านบอกแบบนั้น เธอรู้จะกล้าขัด แต่อันที่จริงแล้ว เธอเองก็ไม่ไว้ใจสายตาลุงมากกว่า แต่เธอก็ขัดไม่ได้ เมื่อยกน้ำมาให้ลุงแล้ว ลุงก็เลยบอกให้สุนีนวด สุนีอยู่ในชุดนักเรียน กระโปรงสั้น สุนีเห็นสายตาของลุงแอบมองเลี้ยวขาของเธอ เธอก็เลยเดินไปนวดอยู่ข้างหลัง สุนีนวดเบาๆให้กับลุง ดีจ้ะสุนี นี่หนูก็นวดเก่งเหมือนกันนะ สุนีเคยนวดให้แม่ค่ะลุง เหรอ ดีดีดี วันหลัง เดี๋ยวถ้าวันหยุด ลุงจะใช้ให้สุนีนวดให้ลุงนะ เดี๋ยวลุงจะให้ทิป ค่ะคุณลุง เดี๋ยวนวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลุงจะบอกพักเอง ลุงคะป้าไปไหนล่ะคะ ป้าเธอออกไปซื้อกับข้าว อ๋อค่ะ สุนีคิดในใจว่า กับข้าวเธอก็ไม่ค่อยได้ทำช่วยป้าหรอก เพราะป้ากลัวทำไม่อร่อย ช่วยนวดให้ลุงแค่นี้คงไม่เป็นไรหรอก อีกอย่าง ท่านก็ส่งเสียดูแลสุนีด้วย สุนีนวดไปเรื่อยๆ นวดมาถึงต้นแขน ลุงก็เลยบอกกับสุนีว่า เดี๋ยวลุงจะนอนลงตรงนี้นะ นวดขาให้ลุงหน่อย ค่ะลุง จากนั้นสุนีก็นวดขาให้ลุงเบาๆ นวดขึ้นมาเรื่อยๆ เกือบจะถึงเอว มาถึงที่ต้นขา ลุงก็เลยจับมือสุนีมากุมไว้ สุนีตกใจทำอะไรไม่ถูก ลุงคะ ลุงจะทำอะไรเหรอคะ สุนี หนูนี่โตเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะ หน้าตาสวยน่ารักซะด้วย มีหนุ่มๆมาจีบบ้างหรือเปล่าล่ะ เปล่าค่ะลุง สุนีตัวสั่น เธอไม่เคยเห็นลุงทำกับเธอแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรก และก็เป็นครั้งที่ป้าไม่อยู่ซะด้วย เธอก็เลยกลัว นี่ สุนีกลัวลุงเหรอ เปล่าๆค่ะลุง ทำไมถึงตัวสั่นล่ะ พูดจบ ลุงก็ดึงสุนี มานั่งทับขาลุง ลุงคะ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวป้ามาเห็นเข้า มันจะเกิดเรื่องนะคะ สุนีคิดในใจว่า ไอ้ที่เธอเก็บไปคิดน่ะ ว่าสายตาของลุงมองเธอ มันก็เป็นจริง เธอมองคนไม่ผิดเลย ลุงยิ้มให้กับสุนีแล้วก็บอกสุนีว่า ป้าน่ะ ยังไม่กลับมาหรอก อีกนาน นี่ เธออยากได้ตังค์ไปเรียนเยอะๆหรือเปล่า ทำไมคะลุง ก็ลุงจะให้ไง ลุงจะให้หนูอย่างนั้นเหรอคะ ลุงไม่กลัวป้าว่าเหรอ กลัวทำไม ลุงไม่ได้บอกป้าเธอสักหน่อย ลุงจะให้เธอ เธอไม่อยากได้เหรอ สุนีนิ่งคิด เธอคิดในใจว่า เงินน่ะคือพระเจ้าอยู่แล้ว เธออยากได้ แต่เธอไม่อยากจะให้ลุงกระทำกับเธอแบบนี้ สุนีก็เลยคิดในใจว่า ลองเอาเงินลุงดีกว่า เมื่อคิดดังนั้น เธอก็เลยยิ้มให้กับลุงของเธอ อยากได้ค่ะลุง เหรอ ถ้าอยากได้ ช่วยอะไรลุงหน่อยได้ไหมล่ะ ลุงจะให้สุนีช่วยอะไรเหรอคะ ก็ นวด บริเวณนั้นให้ลุงหน่อย ตรงไหนคะลุง ตรงนั้นไง ลุงบุ้ยปาก ไปตรงจุดนั้นของลุง แต่ลุงคะ หนูไม่เคยนวดตรงนั้นเลยนะคะ ลองดูสิ มันดีนะ ทั้งดีทั้งได้เงินด้วย เธอไม่อยากได้เหรอเงินน่ะ สุนีตัดสินใจถามลุงไปว่า ลุงจะให้หนูเท่าไหร่เหรอคะ ถ้าหนูนวดตรงนั้นให้ลุง เธออยากได้เท่าไหร่ล่ะ หนูก็อยากได้เยอะนะคะ เยอะของเธอนะมันเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งค่ะลุง หมื่นหนึ่งเลยเหรอ ใช่ค่ะ ลุงคิดอยู่สักพัก หมื่นหนึ่งก็หมื่นหนึ่ง อ่ะ รีบทำงานเข้า เดี๋ยวป้ากลับมาเจอ ถ้าฉันพอใจ เธออาจจะได้มากกว่าหมื่น สุนีดีใจ เดี๋ยวเธอ จะหลอกเอาเงินตะลุงแก่คนนี้ อยากหัวงูดีนัก เดี๋ยวจะแอบบอกป้าด้วย สุนีนึกในใจ จากนั้น สุนีก็ค่อยๆ เอื้อมมือไปนวดตรงนั้นให้กับลุง ลุงรู้สึกเคลิบเคลิ้ม หลับตา นี่สุนี เธอนี่มือไม้อ่อนจริงๆเลยนะ นุ่มนิ่มไปหมดเลย เดี๋ยว นวดไปเรื่อยๆนะ ลุงรู้สึกว่าผ่อนคลายดีจริงๆ แต่ถ้าเธออยากจะได้มากกว่าหมื่น ลุงจะนวดให้เธอบ้าง ลุงจะนวดให้หนูเหรอคะ ใช่ เธออยากได้ไหมสองหมื่นน่ะ เออ อยากได้ค่ะ แล้วลุงจะนวดให้หนูแบบไหนเหรอคะ ก็ผัดกันนวดไง สุนีรู้สึกเสียววูบวาบไปทั่วร่างกาย นี่ลุงเอาจริงเหรือนี่ กะว่าจะไม่ให้ลุงถูกเนื้อต้องตัวแล้วนะ ทำไงดีล่ะเรา เงินก็อยากได้ แต่ก็กลัวพลาด และก็กลัวป้าจะจับได้ด้วย หันไปมองนาฬิกา เธอมองนาฬิกาทำไมเหรอ อีกนานกว่าป้าจะกลับ มืดๆนนแหละ งั้นก็ได้ค่ะลุง แต่ลุงต้องเบาๆนะคะ ได้ ฉันรู้ ว่าเธอน่ะยังเด็กอยู่ ลุง จะไม่ทำให้เธอเก็บตัวอย่างแน่นอน ลุงบอกกับสุนี จากนั้นทั้งสองก็ผลัดกันนวด สุนีเองก็รู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับลุงอยู่เหมือนกัน เธอพยายามตั้งสติ ข่มจิตใจตัวเอง ไม่เคลิ้มและล่องลอยไปกับมือของลุง ส่วนลุงนั้นไม่ต้องห่วง คางเกือบไม่เป็นเสียงคนแน่ สุนีเองก็แอบคางออกมา ลุงเมื่อเห็นเช่นนั้น ก็จับสุนีนั่งลงบนตัก แล้วก็ลูบไล้ไปทั่วเรือนร่าง คราวนี้สุนีไม่ได้ห่วงตัวเลย ปล่อยใจไปกับลุงเฉยเลย จากนั้น ลุงก็จัดการกับสุนี สุนีเองไม่ขัดขืน จากนั้นพวกเขาทั้งสอง ก็ช่วยกันและกัน จนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มองดูนาฬิกา ป้าเกือบจะมาแล้ว ลุงรีบโอนเงินให้กับสุนี ใส่หมายเลขบัญชีของสุนีแล้ว ปกติก็โอนเป็นค่าขนมค่าอะไรให้สุนีอยู่แล้ว จึงไม่ยากที่จะโอนเข้าหมายเลขบัญชีทันที สุนีรีบใส่เสื้อผ้า แล้วก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด ทำเหมือนกับว่าเพิ่งเลิกโรงเรียนมา ส่วนลุง ก็จัดการกับตัวเองเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็นอนเล่นอยู่ตรงนั้น เพราะลุงเพลียเหลือเกิน ส่วนสุนีอาบน้ำเสร็จ ก็ออกมาทานข้าว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สุนีดีใจเป็นที่สุด เพราะเธอได้เงินตั้งสองหมื่น คอยดูเถอะ ถ้าป้าไม่อยู่ จะหลอกเอาเงินลุงให้หมดไปเลย แล้วก็จะรีบกลับบ้าน ไปเรียนที่ใกล้ๆบ้านดีกว่า อยู่ที่นี่มันอันตราย สุนีบอกกับตัวเอง